อันนี้เป็น เป็นสองฝั่งของ สังคตธรรมกับอสังคตะ นะ สังคตธรรมเนี่ยก็คือ ธรรมชาติที่เป็นขันธ์ห้า พรหมโลก เทวโลกมนุษย์โลกเนี่ย นะ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพวกนี้ อยู่ใน สังคตธรรมทั้งหมดมีธรรมชาติอยู่ห้าอย่าง พระศาสดาเคยบอกว่า มีอะไรที่เราหลงนอกเหนือจากห้าธรรมชาตินี้ไหม พระองค์บอกไม่มีนะมีแค่ขันธ์ห้า แต่นี่คุณสมบัติของขันธ์ห้าคืออะไรก็คือเกิดปรากฏ <coughs> อุปาโทปัญญายติ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏทิฏฐสารยตตังปัญญายติ คุณสมบัติของอสังขตะ องค์บอกภิกษุทั้งหลายอสังขตะเนี่ย มีลักษณะอย่างไรก็คือ ใส่ณณณเข้าไปหมดคือไม่ ไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อม เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ย่อมต้องชัดเจนในคุณสมบัติของสองฝั่งนี้ก่อน ในโลกธาตุเราเนี่ย ย่อมดูต้นไม้ภูเขาแม่น้ำคนสัตว์สิ่งของ นามธรรมในจิตเราเหมือนกันเกิดเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆนะ ต่อไป สิ่งที่ควรทราบ พระองค์ได้ตรัสกับ พระอานนท์ว่า กฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดี กฎแห่งความเสื่อมไปก็ดี กฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี ย่อมถูกบัญญัติอยู่แก่หมู่ธรรมเหล่าไหน พระอานนท์ตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ พระศาสดาบอกว่าถูกต้อง ดังนั้นที่เราเขียนกฎสามตัวเมื่อกี้ว่า คือขันธ์ห้าก็คือมีคำตอบอยู่ใน ที่พระองค์ตอบอยู่แล้วนะ ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้ก็คือยก <coughs> ยกพระสูตรมาสั้นๆตรงนี้ แต่จริงๆในพระสูตรทั้งหมดเนี่ยพระศาสดาจะ รับรองคำพูดของพระอานนท์ตรงนี้โดยการพูดทวนซ้ำคำพูดพระอานนท์ทั้งหมดนะ บอกว่าถูกแล้วถูกแล้วอานนท์นะกฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี บัญญัติบัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมทั้งห้าอย่างเหล่านี้ นะ อ่ะทีนี้สิ่งที่เราต้องควรรู้เกี่ยวกับ นะเรื่องต่อไป พระสูตรนี้เราต้องทราบว่า ตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไร ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ นะ เป็นอนัตตา นะ สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ เวลาเราย้อนเหตุปัจจัยเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเราย้อนเหมือนกับปฏิจจสมุปบาท <coughs> คือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย นะ มันก็มีเหตุปัจจัยมาจากการเป็นอนัตตาอนัตตาก็มาจากทุกข์ทุกข์มาจากไม่เที่ยง ดังนั้นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเนี่ยจึงมีลักษณะของความเป็นทุกข์ คือแตกสลาย สิ่งใดที่แตกสลายเนี่ยสิ่งนั้นก็คือเป็นอนัตตา ตัวตนมันไม่ได้มีจริง สิ่งใดไม่ได้มีจริงเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรา นะ อาจจะอยากให้เห็นเป็นภาพเช่นว่าเป็นแก้ว แก้วสักใบหนึ่งเนี่ยนะ อ่าขณะที่ มันเป็นแก้วอยู่ปกติแล้วมันก็เป็นทุกข์นะอนิจจังไม่เที่ยงเนี่ยเริ่มร้าวนะ เป็นทุกข์ก็คือขณะที่มันแตกสลายไป เป็นอนัตตาความเป็นแก้วไม่ได้มีแล้ว นะ แต่นี้นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยคือ เราหรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังสังเกตสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยมันเป็นคนละตัวกัน นะ ดังนั้นใครก็ตามที่เห็นสิ่งเนี้ยตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแตกสลายไปเนี่ย คนนั้นจะเกิดความเข้าใจ ว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน ซึ่งพระสูตรนี้จะไปเชื่อมกับพระสูตรที่ พระองค์ยกเรื่องของการลากกิ่งไม้ใบไม้ นะ ลากกิ่งไม้ใบไม้ไปเผา แล้วก็ถามสาวกว่ารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกมักไม่รู้สึก บอกทำไมไม่รู้สึก นะสาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้นั่นมันไม่ใช่เรา นั่นแสดงว่าผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกัน ก็จะ อุปมาให้ประมาณนี้นะ ต่อไป สิ่งที่ควรทราบก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปบาท แบบฟอร์มตัวนี้เราควรจะจำให้ได้ นะ เพราะมันจะเป็นการเชื่อมธรรมะที่สำคัญ ระหว่างปฏิจจสมุปบาทกับอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะพระองค์เนี่ย จะเชื่อมไปสู่ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย นะ โดยใช้แบบฟอร์มคำพูดตัวนี้ โดยพระองค์จะดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพสังขาราอนิจจาเข้าไป ดึงอิทัปปัจจยตาออก แล้วใส่คำว่าสัพเพสังขาราทุกขาเข้าไป ดึงอิทัปปัจจยตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพธัมมานัตตาเข้าไป ซึ่งเราต้องทราบว่าแบบฟอร์มคำพูดตัวนี้หรือการอธิบายตัวนี้ เป็นการอธิบายธรรมะ ที่เป็นปฏิจจะคือขันธ์ห้า หรือสังคตธรรม นะ อ่าลองดูต่อไป อันนี้ ให้เราเห็นว่าที่พระองค์ตรัสเมื่อกี้นี้ พระองค์จะตรัสเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็ ดึงเอา อิทัปปัจจยตาออกในบรรทัดสุดท้าย แล้วใส่คำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงลงไป แบบฟอร์มคำพูดที่สองก็เหมือนกันนะ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำเพื่อให้รู้ทั่วกันว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพสังขาราทุกขา ดึงอิทัปปัจจยตาออกเห็นไหม ลองดูอันต่อไป พระองค์ตรัสเหมือนกันเหมือนเดิม ใส่คำว่าสัพเพธัมมานัตตาเข้าไป นะ แบบฟอร์มคำพูดเดิมเป๊ะ นะ นี่นี่คือลักษณะการเชื่อมธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนั้นถ้าเราจำพระสูตรแต่ละพระสูตรได้เราจะรู้อ๋อพระเจ้าดึงตรงนี้ออกใส่ตรงนี้เข้าไปดึงตรงนี้ออกนิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไป นะ ธรรมะนี้เป็นกลุ่มใดสังคตะไม่ใช่อสังคตะ นะ อ่ะอันต่อไปลองดู ตอนนี้ในสภาวะของนิพพานหรืออสังคตะ ลงบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม หรือดินน้ำไฟลมเนี่ยไม่อาจตั้งอยู่ได้ไม่อาจแทรกเข้าไปอยู่ได้ไม่อาจหยั่งลงได้แล้วแต่สำนวนการแปลนะ ความยาวสั้นเล็กใหญ่งามไม่งามไม่มีในนั้น นามรูปดับสนิทไม่มีเหลือในนั้นนามและรูปไม่มี ดังนั้นในสายปฏิจจ์ที่บอกนามรูปเนี่ยไม่มี นามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณวิญญาณก็ไม่มีนามรูปก็ไม่มี นะ